อ่า เสร็จแล้วครับ มุงหลังคานะครับ หลังคาแผ่นเรียบอดามัส เสร็จแล้วนะครับ วันนี้มารวมราคาทั้งหมดว่าเท่าไหร่บ้างนะครับ ว้าสวยนะ ดูดูดูชัดๆโอ้สวยสวยสวยแผ่นเรียบเนี่ยจะสวยมากเลยนะ นะครับ เดี๋ยวพาดูก่อนว่าสวยแค่ไหน นี่พาดูก่อนนะ สวยแค่ไหนนะครับ สวยนะครับ แผ่นเรียบนะ แผ่นเรียบอนามัสนะครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้โครงการกันจะเป็น นี่นะครับ กระเบื้องโมเนียนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นเรียบ โดโดโด สวยเลยนะ แผ่นเรียบจะหรูกว่าเยอะเลย เดี๋ยวให้ดูโมเนียนะครับ นี่นี่นี่อันนี้ชัดกว่า นี่ครับ ถ้าโมเนียจะเป็นลอนๆแบบนี้นะครับ หลังคาโมเนียนะ เป็นลอนๆแบบนี้นะครับ ของเราใช้แผ่นเรียบ นี่ ค่ากระเบื้องแพงกว่ากันประมาณเท่าหนึ่งนะ นะครับ เดี๋ยวชี้แจงราคากัน อ่า ให้ดูความสวยของหลังคาไปแล้ว อ่า เรามาดูต่อนะครับว่ามีค่าอะไรบ้างนะครับ อันนี้เบ็ดเสร็จแล้ว จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งหมดแล้ว เอากระเบื้องก่อนละกันนะ กระเบื้องเนี่ยซื้อทั้งหมดนะ รวมครอบรวมอะไรด้วยนะครับ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อันนี้เฉพาะกระเบื้องนะ กระเบื้องครอบเคลือบด้วยนะ เห็นปะเป็นสันเป็นเสินด้วยนะ แล้วก็หลังนี้ใส่ฉนวนด้วย ฉนวนกันความร้อนนะครับ สามพันสามร้อย บาท เห็นปะ เห็นฟอยล์ปะ ฉนวนกันความร้อนนะครับ แล้วก็ชุดครอบแห้ง ถ้าเป็นหลังคาแผ่นเรียบตัวนี้จะเป็นชุดครอบแห้งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโมเนียไม่รู้จะใช้หรือเปล่านะ ชุดครอบแห้งก็คือพวกสันๆนะครับ เห็นปะ พวกสันๆพวกนั้นอะนั่นนะต้องใช้ชุดครอบแห้งนะครับ ไม่ได้ใช้ปูนอัดนะ ชุดครอบแห้งก็แพงอยู่ครับ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ใช้หลายชุดเลยประมาณ สิบสาม ชุดนะครับ แล้วก็ค่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่ใช้นะครับ พวกน็อตยิงสกรู พวกอะไรพวกเนี้ย อุปกรณ์อื่นๆนะครับ เฉพาะค่าติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ติดตั้ง สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ค่าแรง ค่าแรงมุงหลังคากระเบื้องแผ่นเรียบนะครับ ตารางเมตรละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นโมเนียเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ บาท อันนี้ อันนี้ช่างนะครับ ช่างที่ผมจ้างมานะ ฝีมือเนี่ยดีมากเลยนะครับ ทำโครงหลังคา สี่ วัน มุง สอง วันเสร็จเลยนะครับ ถ้าใครสนใจให้ผมแนะนำได้นะ แนะนำช่างให้ได้นะครับ ขอไปทั่วประเทศนะครับ ช่างฝีมือดีนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะ มุงโมเนีย หนึ่งร้อยสามสิบ แผ่นเรียบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ต่อตารางเมตรของผมเนี่ย หลังเนี้ย บ้าน แปดสิบ ตารางเมตรนะ แต่ว่าหลังคาเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตรนะครับ ค่าแรงทั้งหมดเนี่ย ส สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะ เนี่ยค่าแรงมุงทั้งหลังเนี่ย สองหมื่นสามพัน นะครับ โอเค ต่อมามุงกระเบื้องแล้ว ต่อมาดูเรามาดูเชิงชายครับ เชิงชายเห็นไหม เห็นเชิงชายไหม เชิงชายมาดูค่าแรงค่าของเชิงชายนะครับ เชิงชายผมใช้ของเชอร่านะ อ่า เชิงชายใช้ของเชอร่า ใช้เป็นหน้าแปดกับหน้าหกประกบกันนะครับ ก็คือใช้สองแผ่นนะ ใช้ทั้งหมด สี่สิบหก เมตรนะครับ บ้าน แปดสิบ ตารางเมตรนะ ใช้ทั้งหมด สี่สิบหก เมตร ประกบกันนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีแบบแผ่นเดียวเหมือนทำซ้อนก็มีนะ แต่ผมคิดว่าไม่สวยนะครับ ค่าเชิงชายเนี่ย สี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ ค่าแรงติดตั้งเชิงชายเมตรละหนึ่งร้อย สี่พันหกร้อย นะครับ ค่าแรง แล้วก็ค่าไม้เชิงชายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้ เนี่ยครับ พอจะเห็นไหมครับ ไม้ที่ติดกับเชิงชายเห็นไหม เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ใช้ไม้หน้าสี่นะครับ เม็ดไม้หน้า เป็นไม้เนื้อแข็งนะ ปลวกไม่กินนะครับ ใช้ไม้หน้าสี่นะครับ ทั้งหมดประมาณ สิบเจ็ด ท่อนเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เนี่ย ไม้เนี่ย เนี่ยครับ ไม้ ไม้เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ท่อนละ สองร้อย บาทนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ก็ท่อนหนึ่งท่อนละเมตรนะ เมตรหนึ่งมันตัดได้สามหัวมั้งนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะทำปีกเหล็กนะครับ ทำปีกเหล็กเนี่ย เสียเงินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เขาคิดเมตรละ สี่สิบ บาท ก็ สี่สิบหก เมตรประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ เราก็คิดว่ามันแพงไปนะครับ เจอค่าไม้ไป สามพันสี่ร้อย บาท เนี่ยครับ ค่าไม้เนี่ย โห ค่าไม้พอๆกับค่าเชิงชายเลย เห็นปะ เนี่ย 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 ไม้เนี่ยครับ เนี่ย ไม้เนี่ย ไม้ที่ติดกับเชิงชายเนี่ย ถ้าทำปีกเหล็กนะ พันแปด ถ้าทำไม้เนี่ย สามพันสี่ โอ้โห ก็เลยมา มาแชร์กันนะ แต่ช่างบอกว่าถ้าไม้เนี่ยมันจะตรงกว่า มันจะสวยกว่านะครับ มันจะจัดระดับได้ แต่ถ้าเหล็กเนี่ยเขาเชื่อมไปแล้วเนี่ย มันจัดระดับไม่ได้ มันก็จะบางอันก็โกงบ้างนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าไม้มันจะสวยกว่าช่างบอกนะ ก็แนะนำประมาณนี้นะครับ โอเค แนะนำไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ แล้วก็ค่าแรงอะไรพูดหมดแล้ว รวมทั้งหมดนะครับ ติดเชิงชายนะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ ค่าของค่าแรงค่าอื่นนะครับ ติดตั้งเชิงชาย เหลือโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กนี่แพงสุดเลยนะ โครงเหล็กเห็นไหม เห็นโครงเหล็กไหม โครงเหล็กนะครับ ซื้อเหล็กทั้งหมดนะ หกหมื่นหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ซื้อเหล็กทั้งหมดนะ เหล็กทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกปัญหาเรื่องเหล็กด้วย เดี๋ยวมาแชร์กันนะครับ เดี๋ยวบอกราคาก่อน ซื้อสีนะครับ สีก็แพงนะครับ สีกันสนิมนะครับ เห็นไหมสีกันสนิม ซื้อสีทั้งหมด ห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ เหลือหน่อยหนึ่งนะ สีกันสนิม ถ้าเราเอาเหล็กแบบชุบกาวไนท์นะครับ ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องทาสนิม แต่ว่าแพง แพงกว่ากันเส้นหนึ่งประมาณ สามร้อย บาทนะ ผมก็เลยใช้แบบกันสนิมนะครับ ค่าแรง ค่าแรงทั้งหมดนะครับ สองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ค่าแรงทั้งหมด รวมโครงเหล็กทั้งหมดนะครับ รวมติดตั้งโครงเหล็กทั้งหมดเนี่ย แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปัญหาของผมนะ ท่านอื่นจะได้ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ไปชมกันนะครับ อ่า ปัญหาของผมก็คือสั่งเหล็กมาผิดนะครับ สั่งเหล็กมาผิดให้ช่างดูให้ ช่างก็ดูในแบบให้นะครับ เนี่ยเหล็กอาเสเนี่ย อาเสคือรัดอาเสครับ รัดคอทั้งหมดเลยเนี่ย ข้างล่างนะครับ นะ เนี่ย เนี่ยครับ อาเสเนี่ย พวกเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ย จริงๆควรจะใช้หน้าห้านะครับ ห้าคูณสองนะ หน้าห้าคูณสองนะครับ หนา สองจุดสาม มิลนะครับ แต่ว่าผมซื้อ สี่คูณสอง มานะ สี่คูณสอง มาหนา สองจุดสาม มิล ผมก็แก้โดย โดยการประกบกันนะครับ ตอนแรกมีเส้นเดียวนะ เนี่ยก็ประกบกันหมดเลย แต่ว่าตรงกลางก็ไม่ได้ประกบนะครับ เนี่ยตรงกลางก็ไม่ได้ประกบนะครับ ส่วน แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกตะเข้หรือเปล่า เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องให้ซ้อนกันนะ แนะนำเป็นเหล็กตัว C นะครับ ประกบกันนะครับ ตอนแรกช่างก็ทำแบบเดียวเลย เดียวยิงไปเลย ก็ให้แก้ใหม่นะ ให้เอาประกบกันนะครับ บางทีเราคิดว่าช่างรู้ว่า จริงๆเขาก็อาจจะรู้นะครับ แต่ว่าเขาก็ถามเรา เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเรานะครับ แล้วก็เหล็กตัวนี้ เหล็กตัวนี้ใช้ตัว C นะครับ C คูณสองนิ้วนะครับ หนา สองจุดสาม มิล เขาเรียกอะไรมันไม่แน่ใจนะ ลืมไปแล้ว ที่ว่ามันอยู่ใต้แปรเนี่ยนะครับ แปรคือ แปรคือเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเรียกอะไรลืมไปแล้วนะครับ ใต้แปรเนี่ยใช้ตัว C นะครับ C คูณสองนะครับ แล้วก็แปร แปรก็มีแปรแบบสำเร็จรูปนะ แปรสำเร็จรูปเนี่ย ก็ดีนะครับ แต่ว่ามันคล้ายๆ C line อ่ะ มันหนาแค่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด มิลเอง แต่ว่าผมใช้เป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ หนา หนึ่งจุดห้า มิล ผมคิดว่ามันมั่นคงกว่า เออ ก็ ก็คิดถูกครับ อันนี้ก็คิดถูก แต่คิดผิดตรงอาเซเนี่ย อาเซสร้างเหล็กมาเล็กไป จริงๆเราต้องใช้หน้าห้านะครับ ถ้าไม่หน้าห้าก็ต้องเอาตัว C มาประกบกัน อะไรอย่างเงี้ย ต้อง ต้องประกบกัน อันนี้ก็ใช้วิธีแก้ตรงเอาประกบกันอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันจะรับน้ำหนักเยอะ ก็เอาเฉพาะแค่ริมนะครับ ประกบกันตรงริม เนี่ยก็ต้องเพิ่มเงิน ประกบก็ต้องเพิ่มเงิน เพราะว่าเขาทำเกือบเสร็จแล้ว เราไม่ได้บอกเขาตั้งแต่แรกนะ ก็ต้องเพิ่มเงินไปค่าประกบ เนี่ยริมนอกทั้งหมดเลยเนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเราสั่งเหล็กมาถูก หรือไม่ก็บอกเขาตั้งแต่แรกก็ไม่เสียเงิน สองพันห้าร้อย นี่ก็เสียเพิ่มก็ไม่เป็นไรเพื่อความแข็งแรง นะครับ โอเค อันนี้คือจุดบอดนะครับ โอเค คราวนี้มาสรุปกันนะครับ มีอะไรบ้างนะ ตั้งแต่เชิงชายเลยละกัน เชิงชายก็ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ นะครับ กระเบื้องทั้งหมด ติดตุ้งติดตั้ง ค่าอะไรทั้งหมด เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบห้า โครงเหล็กหลังคาทั้งหมดนะครับ ติดตุ้งติดตั้งค่าอะไรอื่นๆ รวมหมดแล้ว แปดเจ็ด แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ด บาทนะครับ เนี่ยหลังคานี่นะครับ รวมทั้งหมดนะ รวมทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาทนะครับ หลังคาเนี่ยรวมทั้งหมดเลยนะ นะครับ ก็ ราคาก็ประมาณนี้นะครับ บ้าน แปดสิบ ตารางเมตรนะ นะครับ ก็จ้างช่างก็เราจะได้คำนวณถูกนะครับ ว่าหลังคาเท่าไหร่ โครงสร้างเท่าไหร่นะครับ คลิปที่แล้วก็บอกโครงสร้างไป นะว่าค่าโครงสร้างทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ผมลืมไปแล้ว น่าจะ สองแสนกว่าบาทหรือเปล่า โครงสร้าง ครับ โครงสร้างก็ สองแสน หลังคาก็เกือบเกือบ สองแสน เนี่ย โครงสร้างกับหลังคาก็กดไปเกือบ สี่แสน แล้วมั้ง นะครับ ยังไม่รวมอื่นๆอีกนะ นี่ก็สร้างบ้านขายหลังแรกนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ การสร้างบ้านขายหลังแรกนะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ